สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สนามบินชะเอียนนะครับ สนามบินที่ค่ายวิทยุกองทัพภาคสี่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจนะครับเดี๋ยวเราก็จะยกตัวจากสนามบินชะเอียนครับไปเติมเชื้อเพลิงที่สนามบินนครศรีธรรมราชครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันครับ ตอนนี้เราก็ได้ติดต่อกับหอบังคับการบินนครศรีธรรมราชนะครับ เพื่อขอยกตัวจากสนามบินชะเอียนครับ เพื่อไปเติมเชื้อเพลิงที่สนามบินนครศรีธรรมราชครับ ครับตอนนี้เรากำลัง take off จากสนามบินชะเอียนนะครับ เพื่อเดินทางไปสนามบินนครศรีธรรมราชครับ ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ เมื่อ airborne แล้วก็จะเห็นสนามบินนครศรีธรรมราชครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เราบินใกล้ๆอย่างนี้แล้วก็จะบิน manual มาเลยนะครับจะไม่ใช้ flight director ครับ เพราะว่าระยะทางใกล้นะครับ ตอนนี้เราก็เข้า final นะครับ เพื่อร่อนลงที่สนามบินนครศรีธรรมราชครับ ตอนนี้เราได้ประสานรถเชื้อเพลิงนะครับ เติมเจ็ตแอร์วันให้กับฮอของเรานะครับ
ข้ามใช่ไหม รายละเอียดตรงไหนก่อน ก็ก็ง่ายไม่ได้ไป ไหนว่ายังไงกลางพันเลย นะ เอาไงยังไม่ถามมันก็ได้ค่า เนี่ยเนี่ย เอาละ ไว้น้อยลงใช่ไหม มาเครื่องอะไร เครื่องฮอนด้าเออ เครื่องฮอนด้าเจ็ดอ่ะใช่ป่ะ ตรงฮอนด้าเจ็ดนะ มาถึงชาลีก่อน
จะสังเกตนะครับในช่วง final ของฮอนะครับจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะเพราะว่า approach speed ของฮอนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นอตครับ air speed ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ ใกล้ ค่ำแล้วนะครับ ก็คิดว่าหลังจากเติมเชื้อเพลิงเสร็จแล้วก็บินกลับยะลาน่าจะถึงยะลาตอน
ด้าเจ็ด เฮ้ยโอเคนะเนี่ย
ค่ำนะครับ
เครื่องไทยเนี่ยแล้วประหยัดมากเลยนะ
วันนี้เราก็จะได้บิน night กันแล้วครับ ตอนนี้เราก็กำลังแท็กซี่นะครับ เพื่อไปยังจุดเติมเชื้อเพลิงตามคำแนะนำของหอบังคับการบินนครศรีธรรมราชครับ
ไม่ว่าระวังแผล เจ็บขาด มันเอามันเจ็บ อ่า
สนามบินนครศรีธรรมราชก็กำลังมีการก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับ มีอาคารผู้โดยสารใหม่นะครับ ก็จะเป็น อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับ สนามบินนานาชาตินะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ ตอนนี้เราก็รอเวลาเพื่อจะทำการ cut off นะครับ หลังจากที่ อยู่ที่รอบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จี ก็จะต้องรอหนึ่งนาทีนะครับ ถึงจะทำการหักเครื่องยนต์ได้ครับ
Hundred feet. One fifty feet.
ครับตอนนี้เราก็เติมเชื้อเพลิงเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทาง ไปยังตำรวจภูธรเก้ายะลานะครับ
โอเค fuel on ลาดไม่มี
ตอนนี้ผมก็กำลังป้อน flight plan นะครับในเครื่อง
โอเคเรียบร้อยเอาสองก่อนนะ
Garmin เจ็ดห้าศูนย์ นะครับเพื่อใช้เดินทางไปที่ตำรวจภูธรเก้ายะลานะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง สิบ นาทีครับ ความสูงเดินทางวันนี้ก็ใช้ สองพันห้าร้อย ฟีตครับ ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นอตครับ
H T O S test OK.
เป็นสอง เช็ค load meter โอเคต่ำกว่าร้อยห้าสิบ fuel on เรียบร้อยสตาร์ท โอเคสองร้อยสี่สิบห้า โอเคโหไปบานเลย ไม่ล็อกอีกแล้ว Enter
One hundred feet. Ground mode.
โอเคไปเอา
โอเคครับผม
ติดต่อ
เดี๋ยว
นครศรี Tower ครับ Police two six one six สวัสดีครับ
สุโขทัย Police two six one six Tower สวัสดีครับ Information Oscar Q N S one zero zero seven
Oscar Clearance ครับ one zero zero seven ครับ Police two six one six ครับ You are flight to สอนเก้ายะลาครับ outbound radial one five zero ครับ altitude two thousand five hundred feet squawk one zero seven six ครับ ready for taxi ครับ
Police two six one six Roger about one five zero radial two thousand five hundred feet squawk one zero seven six ครับ Taxi to New Point Runway one nine via Taxiway Charlie.
Taxi holding point one nine via Charlie ครับ Police two six one six
โอเครอบร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำมัน สองพันหนึ่งร้อยบอกจะเป็น normal location line left clear และ
โอเค
clear west clear
ครับสองพันหนึ่งร้อย เสร็จเรียบร้อยไปยะลาโอเค
ครับ ตอนนี้หอก็ให้คะแนนนะครับ ให้ใช้รันเวย์หนึ่งเก้านะครับ โดยใช้แท็กซี่เวย์สายชาลีนะครับ เพื่อไปตั้งตัวที่รันเวย์ครับ แล้วก็แท็กซี่ไปตั้งตัวที่รันเวย์หนึ่งเก้าครับ ผ่านแท็กซี่เวย์ชาลีครับ
สอง feet อยู่สูงนิดนึงก็เลยโอเคครั้งนี้ห่างเยอะแปะ Charlie one nine นะแปะ
โอเค
โอเค torque เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า
Police two six one six line up runway one nine After departure turn left intercept one five zero radial climb two thousand five hundred feet.
Line up one nine ครับ up airborne intercept one five zero radial ครับ to one thousand five hundred feet ครับ Police two six one six โอเค clear line up ครับ
Police two six one six airborne contact approach one one nine decimal seven five wind calm runway one nine clear take off สวัสดีครับ
Clear for takeoff one nine ครับ after airport contact approach Police two six one six ขอบคุณมากครับโอเคก็ clear for takeoff ได้แล้ว
โอเค
โอเค clear takeoff one nine
ครับตอนนี้หอก็ clear for take off ทางวิ่ง
torque เจ็ดสิบห้า
one nine นะครับ ก็หลังจาก take off ขึ้นไปแล้วก็ให้ติดต่อนครศรี Approach นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการ take off จากทางวิ่ง one niner ครับ
นกเยอะนะสนามบินนคร
เยอะอยู่ไม่เนี่ยรังมันอยู่เนี่ยอยู่กันเต็มเลยเขาตัดไปหลายหลายรอบแล้วตอนนั้นโหหมดเงินไปรอบหนึ่งไม่รู้กี่เป็นสามสี่สิบล้านมั้ง
เหรอ
เยอะก็ประมูลทีเนี่ยเป็นผลประโยชน์เลยนะ
Bangkok Air one six eight after passing one zero thousand feet direct to Labim.
นครศรี approach ครับ Police two six one six สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Police two six one six approach climb two thousand five hundred feet depart two five mile outbound.
Climb two thousand five hundred feet ครับ report to five mile outbound Police two six one six.
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในควบคุมของนครศรี Approach นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใช้ Flight Director นะครับในการช่วยทำการบินนะครับ
โรงแรมแกโรงแรมอะไรแปะ
ไม่รู้ โรงแรมอะไรเห็นว่ามีโรงแรมอ่ะ
แต่ก็ดีอยู่ใช่ไหม
ดีอยู่นะ
น่าจะ โรงแรมน่าจะดีอยู่ทั้งนั้นอะ เยอะอยู่ ทูทวินมันเก่าละแต่ก็มีอันใหม่ที่เราเคย แถวนี้ก็เวลาเราน้ำท่วมแถวนู้นอะก็มาเช่าอยู่โรงแรมแถวนี้เหมือนกัน
เอาละ
เออนี่ก็เคยมาอยู่ตรงโรงแรมนี้ โรงแรมใหม่เหมือนกัน แต่ว่าห้องแกงลูกเกรดไหน เขาบอกเขาเดินทางไม่ได้นะถนนขาดไง เออเขาก็ต้องมา
อ๋อ
deploy มาอยู่นี่หมดเลย มาอยู่ในเมืองเนี่ย น่าก็ทุกปีอะ
เออ
<laughs> บางทีก็นอนอยู่ทู ทวินก็มี
Bangkok Air one six eight track direct Labim climb level two four zero Bangkok Control one two three nine five สวัสดีครับ
แต่มีอะไรมา น้ำก็ท่วมมันไหลไม่ทันนะเนาะ
นกแอร์ five five six track direct to intermediate fix descent initially eight thousand feet Q N H one zero zero seven for further descent report visual terrain.
ทางผ่าน ถนน ขาด บ้านล้อ
Got descent eight thousand feet, track direct interface runway one nine ครับ Report again when visual to lane นกแอร์ five five six.
Bangkok Air two nine four descent three thousand three hundred feet clear I N P approach one seven report intermediate fix.
สำหรับการพูดสื่อสารระหว่างนักบินด้วยกันนะครับ นักบินก็ สามารถ พูดติดต่อกันได้เลยนะครับสำหรับ Bell สี่สอง อี พี และ Bell สี่สองเก้านะครับ โดยไม่ต้องกดคีย์ใดๆนะครับ ก็พูดออกไปก็จะอีกคนก็ได้ยินเสียง แล้วก็กรณีที่ จะพูดสื่อสารกับทาง ช่างเครื่องนะครับ หรือให้ทางช่างเครื่องได้ยินเนี่ยนักบินก็ต้องกดปุ่มให้ทางช่างเครื่องได้ยินด้วยนะครับ เปิดเพื่อให้เสียงส่งไปทางช่างเครื่องด้วยครับ สำหรับกรณีที่จะสื่อสารกับทางหอพักการบินหรือสถานีวิทยุภาคพื้นอื่นๆนะครับ นักบินก็จะต้อง มีปุ่มหมุนนะครับ เพื่อจะไปเลือกช่องที่ว่าจะส่งออกนะครับ แต่สำหรับการฟังเนี่ยจะฟังได้ทุกช่องครับ อยู่ที่นักบินจะเปิดฟังทางช่องไหนนะครับ สำหรับการส่งวิทยุ เพื่อพูดคุยกับหอบังคับการบินหรือวิทยุภาคพื้นอื่นๆนะครับ เราก็จะ ส่งโดยกดสวิตช์ส่งออกโดยมีหลายจุดด้วยกันครับ เช่นที่ ไซคิกนะครับ ทั้ง Pilot และ Co-Pilot นะครับ จะมีที่ปุ่มกดนะครับในการส่งวิทยุ แล้วก็มีที่เท้านะครับ ที่เท้าสามารถเหยียบส่ง ออกได้ครับ รวมถึงมีส่วนของ Audio Control Panel นะครับ ของ ทั้ง Pilot และ Co-Pilot ก็จะมีจุด ที่กดส่งได้นะครับ จะมีจุดในการ สาม จุดนะครับสำหรับ อี พี ไอ ครับ ก็ตอนนี้แสงเริ่มน้อยลงนะครับ คิดว่าตอนที่อยู่กลางทะเลน่าจะมืดพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะลงทะเลบริเวณอำเภอหัวไทร นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็จะไปขึ้นฝั่งอีกทีก็บริเวณอำเภอ เทพาจังหวัดสงขลานะครับ เพื่อตรงไปยังตำรวจภูธรเก้ายะลาครับ สำหรับการควบคุมการจราจรทางอากาศนะครับ หลังจากที่ อยู่ในการควบคุมของนครศรี Approach นะครับ จากนั้นนครศรี Approach ก็จะส่งต่อให้ทาง Shell นะครับ Big Shell ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ control ของกองทัพอากาศนะครับ ในการ control ของเรานะครับ หลังจากนั้น ทาง Big Shell นะครับ ก็จะส่งต่อให้ทางหาดใหญ่ Approach นะครับ เพื่อ ควบคุมเราต่อนะครับ เมื่อไปถึง บริเวณ ใกล้กับสนามบินปัตตานีนะครับ ทาง Approach หาดใหญ่นะครับ ก็จะส่งต่อให้ ทาง หอปัตตานีนะครับ อาจจะไม่ได้ส่งให้ ทาง หอสงขลานะครับ เนื่องจากเราบินออกมา นอกเขตพื้นที่รับผิดชอบของ สนามบินสงขลานะครับ บริเวณทางตะวันออกของสนามบินสงขลาครับ ครับตอนนี้เราก็เริ่มจะตัดทะเลบริเวณพื้นที่อำเภอหัวไทรนะครับรอยต่ออำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับ เพื่อตรงไปยังที่อำเภอเทพาครับจังหวัดสงขลาครับ ครับตอนนี้ก็มืดแล้วครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณในทะเลนะครับ ถ้ามองไปข้างล่างเนี่ยพอดีผมไม่ได้แผนกล้องไปนะครับข้างล่างก็จะเห็นเป็นแสงไฟเยอะๆนะก็จะไม่ใช่บ้านเรือนก็จะเป็น แสงไฟจากเรือประมงนะครับ สำหรับการเป็นกลางคืนนะครับเราก็จะหรี่ไฟในเครื่องครับให้ พอแค่มองเห็นเครื่องวัดและก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อจะ เพิ่มการมองเห็นข้างนอกให้ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังลดระดับนะครับ เพื่อเตรียมการร่อนลงที่ตำรวจภูธรเก้ายะลานะครับ สำหรับการ landing นะครับในเวลากลางคืนก็จะมีไฟ landing light และก็ search light นะครับ โดยปุ่ม control ก็อยู่บริเวณหัว collective ครับฝั่ง pilot นะครับผมในการ control ไฟนะครับ แล้วก็ปรับมุมต่างๆครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงที่ตำรวจภูธรเก้ายะลานะครับเรียบร้อยครับซึ่งเป็นที่ตั้งของตำรวจจังหวัดยะลานะครับ ก็มีเจอฝนเล็กน้อยครับตอน final นะครับผม ตอนนี้ก็รอนะครับหนึ่งนาทีเพื่อทำการดับเครื่องยนต์ครับ ในระหว่างที่รอหนึ่งนาทีนักบินก็จะไล่ปิดระบบต่างๆที่ไม่ได้ใช้นะครับ นี้เราก็ได้ทำการดับเครื่องยนต์ เรียบร้อยนะครับผม เมื่อ ดับเครื่องยนต์แล้วก็รอบใบพัดที่ยังคงหมุน เมื่อต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำการดึงโรเตอร์เบรกได้ครับ